สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องปอค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีดอกทานตะวันมาแนะนำนะคะ วันนี้แม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสี่สิบเซนติเมตรนะคะ จากปลายริบบิ้นนะคะที่ตัดไว้เป็นปากฉลามอย่างนี้นะคะ ก็คือวัดได้สิบเซนติเมตรนะคะ พับครึ่งลงไปเลยค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐานนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งลงไปนะคะ เส้นสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เราจะจับตรงรอยพับนะคะ นำมาคล้องเส้นที่สองลงไปค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมานะคะ จากทางซ้ายนะคะ สอดเข้ามานะคะ ตรงกลางของเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ เพื่อทำการรวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่เหรียญค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราพับลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ จากขวามือนะคะ พับไปที่ซ้ายมือนะคะ เส้นริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราพับขึ้นไปด้านบนนะคะ เส้นริบบิ้นนะคะ จากซ้ายมือนะคะ เราสอดมานะคะ ทางขวามือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ จากด้านบนนะคะ เราสอดลงมาด้านล่างนะคะ เส้นริบบิ้นนะคะ จากขวามือนะคะ เราสอดไปที่ซ้ายมือค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราสอดขึ้นไปด้านบนนะคะ เส้นริบบิ้นนะคะ อ่า จากทางซ้ายนะคะ สอดไปทางขวามือค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวจะเริ่มทำเส้นจากทางซ้ายมือนะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมานะคะ ด้านล่าง จับปลายเส้นริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ แล้วเราก็ดึงปลายริบบิ้นนะคะ ให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปนะคะ ก็คือเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือนะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะพับกลับลงมานะคะด้านล่างนะคะ แล้วจับที่ปลายเส้นริบบิ้นนะคะ นำมาสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ดึงปลายริบบิ้นให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เราจับริบบิ้นนะคะเส้นที่อยู่จากทางซ้ายนะคะ เราจับริบบิ้นนะคะขึ้นไปด้านบนนะคะ จับกลางเส้นริบบิ้นนะคะพับกลับลงมานะคะด้านล่างนะคะ จับปลายเส้นริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อไปเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือนะคะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับกลางเส้นริบบิ้นพับกลับลงมานะคะด้านล่างค่ะ จับปลายเส้นริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นดึงออกมานะคะให้กระชับนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไป เราจะทำเส้นที่อยู่จากทางซ้ายนะคะเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับกลางเส้นริบบิ้นนะคะบิดเข้าไปด้านในนะคะหนึ่งรอบนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะขึ้นไปด้านบนนะคะ สอดปลายลงไปในกรวยนี้นะคะ ปลายริบบิ้นจะออกมาด้านล่างนะคะ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางขวามือนะคะหนึ่งรอบนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ หรือใต้ล่างเส้นนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะปลายริบบิ้นจะมาออกกลีบนี้นะคะเนี่ยค่ะด้านล่างของกลีบนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะเราจะเริ่มนะคะเส้นต่อไปนะคะเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเรานะคะเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับริบบิ้นนะคะพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะบิดเข้าไปด้านในนะคะหนึ่งรอบนะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงมานะคะ ในกรวยของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะเราบิด ปลายริบบิ้นนะคะไปทางขวามือนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นจะมาออกด้านล่างกรวยนี่นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปเส้นที่อยู่จากทางซ้ายนะคะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นบิดเข้าไปด้านในนะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ในกลวยนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกอยู่นี่นะคะ เราก็บิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ที่ฐาน หรือว่าใต้ล่างเส้นนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกด้านล่างนี่นะคะ กลีบดอกนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับค่ะ อันนี้เป็นเส้นสุดท้ายนะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นบิดเข้าไปด้านในนะคะ หนึ่งรอบนะคะ แล้วจับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ในกลวยนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ หนึ่งรอบนะคะ แล้วเราก็สอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นออกมาด้านล่างกลีบดอกนี้นะคะ หลังจากนั้นแล้วเราดึงให้กระชับนะคะ ตกแต่งกลีบดอกให้สวยงามก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปสอดเก็บตามลายเส้นนะคะ ดอกทานตะวันของแม่เหมียวก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ อันนี้คือเส้นริบบิ้นนะคะ ที่อยู่ด้านบนค่ะ สอดลงมานะคะ ด้านล่าง เส้นริบบิ้นนะคะ ที่อยู่ทางขวามือนะคะ สอดไปที่ซ้ายมือ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่อยู่ด้านล่าง เราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่อยู่จากทางซ้ายมือสอดไปที่ขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ นี่นะคะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ